กินผู้หญิงทำมาหากิน
ร่วมทำมาหากินโดย สบู่วิพาดา วิตามินซีและอ ี
สวัสดีค่ะเจ๊
สวัสดีค่ะ
โอ้โหคุณผู้ชมค่ะสวัสดีพร้อมกันสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการผู้หญิงทำมาหากิน นี่นี่
แม่ฮะใครไม่แนะนำก่อนสิใครเนี่ยใครเนี่ย
ถ้าคุณแม่แนะนำคุณแม่จะคันไหมอ่ะ
ไม่คันฉีดยาแล้ว
คุณผู้ชมค่ะต้องบอกเลยว่าร้านนี้เขาดังมากเขาชื่อร้านยำเขย่าเมื่อกี้เห็นหรือยังเห็นท่าทีไหม
เขย่าแรงมาก
ใช่ยำเขย่าคุณผู้ชมค่ะอยู่ที่ตลาดน้ำเรือบินสมุทรปราการค่ะบอกเข้าไปว่าทำไมเราถึงดัง
อ่าหนึ่งน้ำจิ้มมาเลิศที่สุด
อ่าน้ำจิ้ม
สองตัวนี้เขย่าคนอื่นใช้กระมังแต่เจ๊หนูหรือว่ายำเขย่าทะเลดองใช้ตัวนี้ค่ะ
ไม่เหมือนคนอื่น
มีอะไรยัดยัดยัดเข้าไปแล้วเขย่าเขย่าเขย่ามันก็เลิศค่ะบอกได้เลย
ดูปากเจ๊หนูแล้วเพลิน
ฉันเกรงว่าคุยกับเจ๊หนูน่าจะไม่ได้ความเราคุยกับเจ้าของเขาไหม
ดีกว่า
เชิญน้องไอซ์เลยค่ะ ไอซ์เชิญลูกไอซ์เชิญค่ะ
ไอซ์สวัสดีค่ะ
อธิบายเลยลูกขาทำไมถึงเป็นยำเขย่า
คือตอนแรกหนูต้องการจะเปิดร้านคือเราต้องหาจุดจุดเด่นให้กับทางร้านนะคะคือแบบว่าอย่างที่หนูแบบไปเดินดูกันกับแฟนก็คือส่วนมากก็คือจะมีใช้กระมังใช้ครกเราก็เลยต้องหาแบบว่าจุดว้าวจุดเด่น
ถ้างั้น portion มันเหรอลูกมันจะใส่เข้าไปในนี้
นั่นน่ะสิ
ใช่ค่ะ
พอพอไหม
พอค่ะ
พอดีจานเหรอลูกเหรอ
ใช่ค่ะก็จะออกมาเป็นอย่างนี้
อ๋อเหรอเพราะคุณแม่สงสัยใช่ไหมว่าปูอย่างนี้
ใช่ใช่มันต้องมันต้องใส่
อยากเห็นนะอยากเห็นนะลองดูไหมคุณแม่ลองดูไหม
เอา
ปูไหม
เอา
อ่ะลองดูพี่ตั๊กลองดู
เจ๊หนูมาทำมาช่วยเขาหรือว่ามากินเป็นเงินลูกจ้างอะไรยังไง
มาช่วยจ้ะผมเห็นแล้วก็ถูกชะตาน้องเขา
อ๋อฮะ
ผมก็ทำงานอยู่ที่ขสมกเป็นเจ้าหน้าที่รัฐวิสาหกิจเจ้าหน้าที่บริหารงานทั่วไปสี่
อ๋อเหรอมารับจ็อบ
อ๋ออันนี้อันนี้
ไม่รับจ็อบ
สนุก
แต่สนุกชอบเวอร์ชันอย่างเงี้ย
คือคือไม่ได้รับจ็อบด้วย
ไม่ไม่
มาช่วยฟรีว่างั้น
ช่วยฟรีค่ะ จริงๆ
คุณได้คุณได้คนคนนี้มาจากไหน
หนูไปเจอเขาที่ตลาดเขาจะขายของเราก็ไปเจอเขาก็เลยไปคุยว่าเออร้านเราขายของอย่างนี้เจ๊ก็เลยบอกว่าจริงเหรอเดี๋ยวเจ๊ไปดูนะเจ๊อยากช่วยเจ๊ก็เลยบอกว่ามาที่ร้านมาลองช่วยตอนแรกหนูก็คิดว่าแกจะมาทำอะไรได้แบบว่าเห็นแกแบบว่านิ่งๆเลยพอมาที่ร้านโอ้โหแบบว่าตกใจมากคนละคนใช่ค่ะ
ที่บ้านรู้ไหมพี่
ที่บ้านไม่รู้ ก็มีหลานมาเจอทีนึง
ตกใจ
มันไม่ให้อุ้มไม่ไม่ น้ำตาไหลเลย
ใครนะใคร
เด็กร้องไห้อ่ะหลานร้องไห้เลยอ่ะ
มันมันไม่ให้อุ้มก็ถามว่าทำไมไม่ไม่เอากลัวไม่เอากลัว ก็เลยบอกว่าไม่ต้องกลัวหรอกลูกนี่คือการแสดงต้องแยกให้ออกนะลูกว่าสังคมไทยทุกวันนี้เราทำมาหากินเราต้องแยกให้ออก
ดีๆโลกไม่จำ
ใช่
จริงๆจริงๆพี่เขาอ่ะเป็นคนหนึ่งที่ทำงานแบบทำงานเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะเขามีงานประจำของเขา
งานการมั่นคงด้วย
คือ
ขสมกองค์การขนส่งมวลชนพูดง่ายๆรถเมล์นะครับ
แล้วเงินเดือนไม่ได้ธรรมดา
ใช่แม่
เงินเดือนหลายตังค์มากเลยเท่าไหร่
ห้าหมื่น พูดง่ายว่าอยากมาแหกปากให้คนได้เห็นว่าเออคนบ้าๆบอๆไม่จำเป็นต้องว่าเขาบ้าต้องว่าเขาทำมาหากินได้จะไม่ดูถูกเขา
เลี้ยงตัวได้อ๋อน่ารักจังเลยอ่ะ แสดงว่าพี่หนูอยากสื่อให้ทุกคนได้เห็นว่าการหากินเนี่ยอย่าอายทำกินหรือเราเห็นคนบางครั้งเนี่ยเห็นแต่ภายนอกอย่าไปหาเขาว่าว่าเขาบ้า
คือแฟชั่นสำหรับหนูนะหนูมองดูว่ามันคือแฟชั่นแฟชั่นไม่มีผิดไม่มีถูกนะฮะแล้วแต่เราจะชอบถูกป่ะ
แต่มันแปลกใจตรงที่อ้าว
ไอ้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 
ขยับเยอะไม่ได้นะเดี๋ยวเละ
ขอดู
แค่พอประมาณเอาตั้งแปดแปดเดียวเนาะ สเต็ปแปดเดียว
คืออย่าเขย่าเยอะเขย่าได้แต่ห้ามเยอะ
อ๋อโอ้
แล้วก็โรยด้วยผักนะคะ
เข้าเนื้อมาแต่น้ำลายแตก
ให้สวยๆ
เจ๊หนูเจ๊หนูไปฝึกทำอาหารมาจากไหนเนี่ย
ทำไมคือไปกินตรงไหนก็เอ้ยอุ้ยกูทำไมกูชอบอย่างนี้หรือกูมาเป็นทางนี้ก็ไม่รู้
เดี๋ยวก่อนทำไมถึงเลือกมาช่วยร้านนี้อ่ะ
เราเห็นน้องเขา เปิดร้านหลายทีแล้ว ก็มีสภาพการที่ล้มลุกคลุกคลานเหมือนกันกับเราเฮ้ยกูไปสร้างสีสันดีฝ่า เผื่อน้องเขาจะได้ เลิศขึ้นมากว่าเดิมพอไปปุ๊บกระแสตอบรับดีมาก
ตอนแรกคุยกันก็คือว่าพี่เขาว่าจะมาแต่ในความคิดหนูก็คิดว่าคงมาดูร้านหรือว่ามาช่วยขายของก็คือเขาไม่เคยแต่งตัวอย่างนี้หนูก็ไม่เคยรู้ว่าเขาเป็นแบบนี้พอวันที่แกมาเขาบอกว่าเออเราไม่มีคนเขย่าเราจะทำยังไงที่เราจะดึงตรงนั้นกลับมาได้เขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะเขย่าให้พอเจ๊มาเจ๊จัดเต็มอย่างนี้มาเลยจ้ะ
ไม่คิดไว้ด้วยว่าจะแต่งชุดแบบนี้มาเขย่าให้
ใช่
แล้วที่สำคัญ
ตกใจไหมตอนมาชุดนี้
โหนั่งดูแบบว่า
เอาไงดีวะ
คนดูทั้งตลาดอะบอกว่านี่เจ๊เหรอ
แล้ว
ยังไม่คิดว่าเขาเขาจะกล้าขนาดนี้
แล้วไม่เสนอค่าแรงหรือ
ไม่
ค่าขนม
ก็คือเราบอกว่าเจ๊ก็คือแบบว่าเจ๊เหมือนเขาก็รู้ว่าเราก็ผ่านแบบว่าตอนแรกร้านก็คือกำลังไปได้ดีพอมาเจอช่วงโควิด ร้านเราก็คือหยุด
แย่เลย
ใช่ค่ะหยุดทุกอย่างเราก็คือต้องลงทุนใหม่แล้วเจ๊บอกว่าเดี๋ยวเจ๊จะมาช่วยก่อนรอให้แบบว่าอะไรมันดีขึ้นตอนนี้ก็ผลตอบรับก็ดีขึ้นเราก็แบบว่าจะมีค่าน้ำมันค่าอะไรให้นิดหน่อยก็คือช่วยกัน
มาด้วยใจ
เจ๊ไม่ได้เรียกร้องใช่ไหม
ใช่ค่ะไม่เคยเรียกร้อง
มาดูน้องไอซ์บอกว่าสูตรน้ำยำของน้องไอซ์เป็นสูตรน้ำยำที่เด็ดมากงั้นมาดูว่าหนูใส่อะไรบ้างน้องไอซ์เชิญค่ะ
มีอะไรบ้างจ๊ะไอซ์
ก็ในที่จะอยู่นี้ก็จะมีตะไคร้ค่ะ
อ้าวมีตะไคร้ด้วยเหรอลูก
ใช่ค่ะก็คือจะเพิ่มความหอม
เป็นพริกจินดาไหม
ใช่ค่ะพริกจินดาค่ะแล้วก็รากผักชีน้ำตาลทรายแดง แล้วก็กระเทียมน้ำปลาน้ำมะนาวชูรสแล้วก็พริกสวนค่ะ
พูดถึงมันก็ของมันก็หาของเตรียมได้ไม่ยาก
ทำไมถึงเป็นใส่ตะไคร้ด้วยล่ะคะสูตรไหนอันเนี้ย
ก็เหมือนกับว่าเป็นแบบว่ารสชาติบ้านๆน่ะพี่แบบว่าแล้วว่าจะมีความหอมใช่ค่ะ
พี่ไฮค่ะพี่ไฮลอง
คุณแม่เดี๋ยวขอชิมน้ำจิ้มหน่อย
พี่ไฮค่ะลองชิมเฉพาะน้ำจิ้มได้ไหม
จิ้มหน่อยนะ
ขอขอได้ไหมขอขอขอชิมกับไข่ปูได้ไหม
อ่ะบอก
พอพอพอ
โอโอเค
เดี๋ยวชิมให้นะ
เป็นไงฮะลองเล่าสิ
ไอ้เด็ดมากเลยลูกอร่อยมาก
เผ็ดไหม
มันมันเผ็ดแบบทนได้อะแม่อร่อยอร่อยแซ่บมาก
นี่การการกินปูนี่นะเขาเรียกปูไข่ใช่ไหมปูไข่ใช่ไหมปูไข่เยิ้ม
ตะไคร้มากเลย
ค่ะ
อ่า
อันนี้เดี๋ยวจะลอง
ฉีกครึ่งคำไม่ได้
ใส่ลงไปนะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็ปั่น
มันใส่ทุกอย่างลงไปในนี้แล้ว
ใช่ค่ะ
มะนาวด้วย
ใช่ค่ะ
อ๋อพอเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นอันนี้แหละคุณผู้ชมค่ะ
นี่เนี่ย
นี่อ่ะที่ไฮกำลังจะกินนี่อะไรเจ๊หนูจ๋า
คือปูไข่เยิ้ม
ปูไข่ดองค่ะ
ไข่ดอง
ชิมแล้วบอกด้วย
เก่งจริงๆเลยค่ะแม่คุณช่วงหน้าสายแซ่บพลาดไม่ได้เลยนะมีเมนูแซ่บๆเด็ดๆรออยู่อีกเพียบ
มาหากิน
ร่วมทำมาหากินโดยครีมกันแดดโจลีน่าพลัสปกป้องพร้อมช่วยบำรุงและคุมมัน
ชิมแล้วบอกด้วย
เดี๋ยวนะ
โอ้ยทำใจ
หายกินหน้า
พี่หากินเก่งเลียเอาน้ำจิ้มนิดนึงเลียเอาน้ำจิ้มนิดนึงอันนี้เป็นไงบ้างคะ
อันนี้สดจริงๆอร่อยมากบวกกับน้ำจิ้มมันก็สุดยอด
มันมีอะไรบ้างเมนูของหนูอะค่ะลูก
อันนี้จะเป็น
ของไอซ์
กั้งไข่ดองน้ำปลาค่ะ
โอ้
กั้งไข่ด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
ส่วนมาอันนี้
อันนี้กุ้งดองน้ำปลาค่ะ
กุ้งตัวใหญ่มากนะคุณแม่กุ้งน้องอ่ะ
อืมอันนี้คือ
อันนี้ปูไข่ดองซีอิ๊วค่ะ
เมื่อกี้ที่พี่ไฮชิมไป
แล้วนี่ก็หอย
แล้วก็เป็นปู
ปูม้าดองซีอิ๊วค่ะ
ที่เขย่าเมื่อกี้นี้
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็คือหอย
หอยนางรมแล้วก็อันนี้เป็นกุ้งดองซีอิ๊วค่ะ
อันไหนขายดีสุดลูกคนนิยมในร้านไอซ์
คนนิยมจะเป็นปูม้ากับกุ้ง
อ๋อเหรอ
บอกทั้งหมดนี้คุณแม่เป็นคนลงทุน
ใช่ค่ะ
เท่าไหร่
ตั้งแต่เริ่มขายมาก็สองแสนสองแสนกว่า
นี่ตอนนี้คุณแม่อยู่ไหนคะ
อยู่นอร์เวย์ค่ะ
อ้าวทำไมคุณแม่ถึงไปอยู่ที่นู่นคะ
เหมือนกับว่าเมื่อก่อนมันแบบว่าที่บ้านฐานะ ลำบากใช่ค่ะแม่เขาก็เลยเหมือนว่าต้องทำอะไรสักอย่างแล้วเพื่อให้ลูกกับ ยายอย่างเงี้ยมีบ้านมีอะไรแม่เลยตัดสินใจว่าลองไปต่างประเทศดูแล้วก็ไปเจอกับป๊าป๊าก็ก็คือโชคดีอะพี่ก็คือแบบว่ามันก็เลยแบบเป็นจุดเปลี่ยนของแบบของเราเลย
เห็นเห็นเห็นบอกว่า ตั้งแต่ หนูโตมาหนูไม่เคย ขอบคุณแม่ไม่เคย
เห็นบอกว่าอะไรนะ
ไม่เคยทำให้แม่ภูมิใจเลย
ใช่ค่ะก็คือแบบ
ทำไมหนูพูดแบบนั้นล่ะลูก
ช่วงปวชก็ทำให้หนูพลาดท้อง คิดอยู่นานแบบว่าจะทำยังไงดี
ค่ะ
เลยบอกว่าถ้าเกิดเราทำมันก็คือแบบมันไม่ดีก็เลยถามว่าแม่เออตอนเนี้ยหนู
เลยมาปรึกษาแม่
ใช่หนู
แล้วแม่ว่าไง
แม่เขาก็นิ่งไปพักนึง เราก็บอกว่าไม่เป็นไรลูก มันพลาดแล้วก็ให้มันพลาดไป แม่แม่ดูแลได้แม่เลี้ยงได้ใครเขาจะว่าไงก็ช่างเขาก็คือมันอยู่ที่ตัวเรา
แม่ให้เอาไว้ห้ามทำแท้งเด็ดขาด
ใช่
แม่จะเลี้ยงลูกและหลานของแม่เอง
ใช่ค่ะ
ลูกกี่ขวบแล้วคะตอนนี้
ตอนนี้อยู่มสามแล้วค่ะ
โอ้โตแล้ว
ค่ะ
ผู้หญิงไหม
ผู้หญิงค่ะ
แล้วพ่อของเด็กล่ะคะ ก็เลิกกัน
ใช่ค่ะ
เลิกกันไป
ค่ะก็ไม่ได้ติดต่อ
แล้วหนูสอนอะไรลูกบ้าง
หนูก็เอาข้อผิดพลาดของหนูเนี่ยบอกลูกว่าเราเคยเจออย่างนี้มาเราก็ไม่อยากให้เขามาเป็นแบบเรา คือตอนนี้ก็ให้เขาตั้งใจเรียนแล้วเราก็บอกข้อผิดพลาดของเราทุกอย่างให้เขารู้ว่า
ประสบการณ์ของเราเนี่ยสอนได้ทีนึงเนาะดีแล้ว
สุดยอดสุดยอดเลยวันนี้เราขอคุยกับคุณแม่ได้ไหมคะเดี๋ยวเราจะ FaceTime ก็ให้น้องไอซ์นั่นแหละเป็นคน call ให้
From
Norway
คุณ
แม่สวัสดีค่ะ
เห็นไหมคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณแม่เคยชิมฝีมือของลูกไหมคะ
เขาเคยมาที่นอร์เวย์มาทำให้ทานค่ะ
ชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
แม่ภูมิใจกับไอซ์ไหม
ก็ดีใจค่ะที่แบบว่าเขาลุกขึ้นมาหัดทำอะไรแบบนี้ค่ะ
ภูมิใจในตัวลูกคนนี้ไหมแม่
เออถามว่าภูมิใจไหมภูมิใจค่ะเพราะเขาไม่ค่อยเกเร
จ้า
คิดถึงเมืองไทยไหมแม่จ๋า
คิดถึงค่ะ
แม่จ๋า เดี๋ยวจะแนะนำให้แม่รู้จัก แฟนใหม่ไอซ์แม่คุณยังไม่รู้สิเนาะ แม่ไปไปรู้จักกับแฟนใหม่ไอซ์
สวัสดีค่ะแม่ค่ะสวัสดีค่ะ แม่จำหนูได้เปล่า
จำได้ค่ะเจ๊หนูใช่ไหมคะ
แม่รู้อะไร
แม่รู้เหรอแม่แม่ไม่รู้เป็นใครหรือเปล่า เป็นผัวลูกสาวแม่
ล้อเล่นคุณแม่พี่หนูล้อเล่นแม่แม่จ๋าแม่อวยพรให้ลูกหน่อยสิให้น้องไอซ์หน่อยสิ
แม่อวยพรให้ลูกคนนี้หน่อยจ้า
ขอให้ เฮงๆรวยๆค่ะ
อ่ากิจการลูกก็เจริญรุ่งเรืองนะแม่เนาะ
ค่ะ
จ้า
แม่คะเมื่อไหร่แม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 ่จะกลับมาเมืองไทย
ก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามันสะดวกอะค่ะตอนนี้เขาก็ยังไม่ให้
โควิดเนาะ
ออกได้ไปอะค่ะ
อ่าไม่เป็นไรวันไหนแม่มาเดี๋ยวให้ไอซ์บอกแล้วแม่แวะมาหาพวกเรานะคะ
โอ้ยได้ค่ะดีใจมากขอบคุณมากนะคะ
วันนี้ขอบคุณคุณแม่มากๆค่ะรบกวนคุณแม่แค่นี้นะคะ
ค่ะสวัสดี
สวัสดี
แม่จ๋าแม่น่ารักมาก
น่ารักอ่ะหนูขายทุกวันไหมคะ
ขายเสาร์อาทิตย์ค่ะแล้วตอนนี้หนูมีเปิดแฟรนไชส์ค่ะ
อ๋อเลย
ค่ะก็จะมีแบบว่าทำส่งด้วย
เพราะฉะนั้นวันจันทร์ถึงวันศุกร์เนี่ยหนูก็จะเป็นการทำส่ง
ใช่ค่ะ
หนูขายเองเฉพาะเสาร์อาทิตย์แล้วขายที่เดียวด้วย
ใช่
ก็คือ
ตลาดน้ำเรือบินค่ะ
ตลาดน้ำเรือบินคุณผู้ชมค่ะเสาร์อาทิตย์นะคะทุกวันนี้น้องไอซ์ทำทั้งหมดทำเพื่อใคร
เรือบิน
เพื่อแม่หนูอยากทำอะไรสักอย่างให้แม่หนูได้ภูมิใจคือหนูไม่มีใบปริญญาให้แม่เลยหนูก็อยากจะทำว่าพิสูจน์ตัวเองว่าวันนี้หนูเดินมาได้ทุกวันนี้หนูอยากทำแบบว่าให้แม่รู้ว่าหนูถึงจะไม่มีปริญญาให้แม่หนูก็จะสามารถทำว่าหาอาชีพที่สามารถจะเลี้ยงดูตัวเองได้
มีปริญญาหรือไม่มีปริญญา มันไม่ได้พิสูจน์ว่าเราจะเป็นคนประสบความสำเร็จหรือว่าล้มเหลวจริงๆเราสามารถทำทุกอย่างด้วยมือของเราด้วยสองขาของเราเนี่ยให้ประสบความสำเร็จได้โดยความตั้งใจโดยความอดทนโดยความที่ไม่อายทำกินไม่หมิ่นเงินน้อยไม่คอยวาสนาอย่าให้เรื่องของมีหรือไม่มีปริญญาเป็นปมสำหรับหนู
หนูต้องปลดล็อก
ใช่ใช่
ทำวันนี้ให้ดีที่สุด
พี่ก็ไม่มี
พวกเราไม่มีใครมีปริญญาเลยใช่แต่เราสามารถเป็นคนดีแล้วก็ประสบความสำเร็จมีความสุขกับอาชีพได้เหมือนกับวันนี้คุณผู้ชมรู้ไหมคะแม้แต่เจ๊หนูเองเจ๊หนูยังเป็นคนหนึ่งที่สอนเราเจ๊หนูพูดมาทั้งหมดมันใช่หมดเลย
เพราะคนเราเนี่ยนะอย่ามองคนภายนอก
ใช่
มันต้องได้พูดคุยและได้สัมผัสแล้วเราจะรู้เลยว่าข้างในของคนนั้นเป็นยังไงเนี่ยพอตั๊กได้ได้มาพูดคุยแล้วได้เนี่ยได้ใกล้ชิดอะไรเงี้ยเฮ้ยทำไมเรารักคนนี้
ใช่
เนี่ยอย่างนั้นเลย
ใช่แวะไปให้กำลังใจที่ตลาดน้ำเรือบินได้นะคะวันนี้ขอบคุณทุกคนจากร้านยำเขย่าค่ะขอบคุณค่ะช่วงหน้าสิคะคุณขาคุณตอหอค่ะ
ใครต่อ
ติดตามนะว่าใครคือตอหอสักครู่เดียวค่ะ
ทำมาหากินทำมาหากินผู้หญิงทำมาหากิน
ร่วมทำมาหากินโดย G Plus Sneaker Unlock Your Style ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารถังเช่าผสมมัลติวิตามิน B
คุณต้นหอมแม่ปกป้อง หนึ่งพัน ดื่ม
สวัสดีค่ะเฮีย
เดินมาสายคลีนสายอาหารสายสุขภาพ
ใช่ ค่ะ คืออยากเป็นคุณแม่ที่ยังดูดีตลอดเวลา
เออเออ
หอมมันจะมีปัญหาเรื่องหน้าท้อง คนจะคิดว่าก็ผอมแล้วทำไมต้องอยากผอมอีกจริงๆคือเรามีปัญหาเรื่องหน้าท้องหอมก็เลยไปต่างจังหวัดเลยไปลงคอร์สกับเขาพวกกินคลีนสิบวันแล้วก็ออกกำลังกายทุกวัน
เออเดี๋ยวนี้มันมีแบบนี้มันมีคอร์ส
มันก็จะมีโรงแรมที่แบบเปิด
เฮ้ยอยากไปมั่งอ่ะ
โรงแรมเปิดที่ให้ออกกำลังกายยี่สิบสี่ชั่วโมงแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเธอออกยังไงยี่สิบสี่ชั่วโมง
หนูออกชั่วโมงหนึ่ง แต่ลงนะคุณแม่
เออ
เอวมา สามสี่ วันเลยตอนที่เราใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นสิบวันนะมันก็ happy นะออกกำลังกายเสร็จแล้วก็ออกไป beach อาบแดดคือมันก็จะเป็นผิว
แต่ชอบ
ไม่เลย
แทนนิดนึง
มันมันเท่ากันหมดเลยนะข้างหลังอะหอม
เออดู
ใช่ค่ะ
ผิวเท่ากันหมดเลยเออ
สวยดูสวย
ถ้าเรื่องผิวว่าเป็นคนที่ดูแลตัวเองมาโดยตลอดอยู่แล้ว
อือหือ
หนึ่งผมเอาผิวก่อนเลยแม่
เออ
อันนี้คือเรื่องจริงแล้วก็คือทำไมคนเราถึงดูแก่เพราะหนึ่งคุณอาจจะไม่กินน้ำคุณนอน
เออเออเออ
อ่าฮะ
พักผ่อนไม่เพียงพอพวกนี้หน้าเหี่ยว
อ่าฮะ
ฉะนั้นครีมที่ดีควรเป็นครีมที่อุ้มน้
ฉันหมดเลย เออฉันหมดเลย
อ๋อเหรอ
ำซึ่งวันนี้เนี่ยหอมมาแล้วเนี่ยแน่นอนว่านึกถึงครีมที่อุ้มน้ำฉ่ำน้ำเราจะนึกถึงไฮราบู
อ่ะ ยกมาโลกยกมาค่ะ
อ่ะ ไฮราบลูที่หอมมาวันนี้เพราะหอมมีโปรโมชั่นใหม่คุณจะไม่มีทางได้โปรนี้อีกแล้วเพราะโปรนี้ปีหนึ่งมีครั้งเดียวนะคะกระตุ้นเศรษฐกิจกระตุ้นตัวแทนกันหน่อยท่านลูกค้าขา คุณลูกค้าขาเปิดฝามากระปุกนี้สี่ร้อยเก้าสิบบาทค่ะเปิดมาโอ้โหเนื้อครีมนึกว่า สองพัน กว่าบาท ครีมที่ดีถ้าจะขายได้ต้องทาปุ๊บแล้วรู้สึกได้เลยคุณแม่ทาแขนหนึ่งข้างนะคะแล้วเทียบกับมืออีกหนึ่งข้างเลยค่ะ
เย็นมากหอมมาก
มืออีกที่ไม่ทานะอ่า
อ่า
เออ
นี่ความฉ่ำน้ำค่ะตัวนี้นะคะทาปุ๊บอุ้มน้ำปั๊บเลยค่ะเออไม่เหนียวค่ะ
ไม่เหนียวด้วยนะ
ซึมเลยซึมเลย
ซึมซับได้เพราะว่า เมืองไทยเป็นเมืองร้อนชื้นอ่าเทียบกับมืออีกข้างหนึ่งเลยค่ะโอ้ความชุ่มฉ่ำนะคะ
นี่ ความชุ่มฉ่ำต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลยไม่เนอะ
ไม่เหนอะหนะค่ะคุณแม่ค่ะตัว
โอ้จริงด้วย
เออ
นี้แนะนำถ้าเกิดใครจะแต่งหน้าตอนตอนเช้าตอนกลางวันเลยแบบนี้ทาปุ๊บซึมซับเข้าหน้าทาแป้งปุ๊บซึมเลยแป้งจะอยู่เกาะติดเรานานมาก
หมายถึงว่าเกาะหน้าเลยเกาะติดหน้าเออ
ใช่ค่ะไม่ลอยอยู่บนหน้านี่คือคุณสมบัติของเขาตัวนี้ใส่ไฮยาลูโรนิกสิ่งที่คุณต้องทำคือทามอยเจอไรเซอร์ทุกวันหลังอาบน้ำไม่เกินสิบนาที
อ่า พูดมันชัดๆเป็น moisturizer
มอยเจอไรเซอร์ อันนี้คือสิ่งที่ต้องทำห้ามขาดแม้ว่าน่าจะเป็นสิวมีผดมีผื่นก็ต้องทา
คนผิวแพ้ง่ายใช้ได้ไหมตัวเนี้ยลูก
ใช้ได้ค่ะเพราะว่าตัวนี้นะคะเราไม่มีซิลิโคนผสมเราไม่มีพาราเบนวัตถุกันเสียที่เมืองนอกเขาไม่ให้ใช้แล้วเนื่องจากว่าสารทั้งหมดมันอันตรายแล้วก็อาจจะก่อให้เกิดการระคายเคืองได้ตัวนี้ไม่ใส่เลยค่ะก็จะแบบเป็นเพียวๆเลย
อืมอืมอืม เขาไม่ใส่เลยโอเค
ทาได้ตอนไหนบ้าง
นะคะ เช้าเย็นหลังอาบน้ำอย่าพักหน้าเกินสิบนาทีเพราะว่าน้ำถูกออกไปจากผิวหน้าแล้วความ
มันระเหยออกไป
ความชุ่มชื้นมันออกไปแล้วคุณ
ใช่ใช่คุณแม่หนูเคยได้ยิน
แล้วก็ก่อนที่จะใช้มอยเจอไรเซอร์อยากใช้น้ำตบก็ได้ตัวนี้ใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้เหมือนกินผัดกะเพราอยากใส่ไข่ดาวไหม
อืม เออเออจริงจริงใช่
อ่า ตัวนี้น้ำตบนะคะตบใส่หน้าก่อนเลยแล้ว มอยเจอไรเซอร์คุณเนี่ยจะทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น
มันส่งเสริมกันใช่ไหมลูก
แล้วตัวนี้เนี่ยช่วยเรื่องสิวด้วยนะคะ
เฮ้ย
อ๋อ
แถมให้พิเศษไปเลยใส่ในขวดนี้ค่ะ
อ๋อ
วิตามินเกี่ยวกับข้าวช่วยเรื่องผิวดีมากเราจึงเอามาสกัดลงในน้ำตบขวดนี้
อือหือ
นะคะทาปุ๊บซึมหน้าเลยหน้านี่พร้อมที่จะรับมอยเจอไรเซอร์เลยนะคะหลังจากนั้นตามด้วยครีมกันแดด
อืมอืม อืม
จ้ะ
ครีมกันแดดของเรานะคะไม่วอกไม่มันแล้วก็ไม่ลอย เวลาทาฝนเข้าไปนะคะหน้าคุณจะดูกระจ่างใสขึ้นหนึ่ง step
อ่า
ดูเป็นผิวไม่ใช่หน้าขาวเพราะครีมกันแดด
เอส พี เอฟ เท่าไหร่ลูก
เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวกสามตัว
อ่า
บวกบวกบวก
แต่รัวไว้ก่อนลูกรัวไว้ก่อน
ซึ่งมาตรฐานเขาโรงงานญี่ปุ่น
และอย่างราคาจับต้องได้แล้ววันนี้โปรเป็นไงลูกสาว
ถูกต้อง โอ้โหวันนี้นึกว่าแจกฟรี คือครีมเนี่ยปกติเนี่ยสี่ร้อยเก้าสิบบาทซื้อสามกระปุกเราแถมให้อีกหนึ่งกระปุก
เป็นสี่
เป็นสี่แล้วอะ
ตกสองร้อยกว่าบาทนะ
โอ้
เท่านั้นยังไม่พอค่ะคุณขาเราให้เลือกระหว่างโฟมล้างหน้าหรือครีมกันแดด
อันใดอันหนึ่ง
อ่าแต่ถ้าคุณบอกว่าครีมสี่กระปุกเยอะเกินไปอยากได้น้ำตบได้ไหมได้สิช่วงนี้นะคะเทรนตบกำลังมาค่ะ ซื้อครีมสามกระปุกนะคะแถมไปเลยค่ะน้ำตบไม่ต้องเสียตังค์ให้ฟรี แต่เท่านั้นยังไม่พออ้าวโฟมล้างหน้าหรือครีมกันแดดดีนะเลือกไปสิหนึ่งอันฉันให้
เดี๋ยวก่อนที่พูดมาทั้งหมดนั้นก็คือเอาเป็นว่าโปรคุณเลือกแบบไหนก็ได้
ใช่
แต่มีในอยู่ในราคาที่คุณกำหนดไว้คือ
ใช่ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบบาทเท่านั้นค่ะเท่ากับคุณจ่ายแค่สามกระปุกแต่ของแถมเนี่ยแถมไปถึงสองชิ้น
อืม
มีชิ้นใหญ่หนึ่งชิ้น extra อีกหนึ่งชิ้น
ห้าชิ้นใช่ไหมทั้งหมด
ใช่
ใช่ห้าชิ้นในราคาไม่ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทเลย
นะจ๊ะ
อย่างนี้แชร์กันยังได้เลยนะคะคุณแม่
โปรโปรแบบนี้เขาบอกแล้วนะคุณผู้ชมไม่ใช่เรื่องตลกนะหนึ่งปีเนี่ยเขามีแค่หนึ่งครั้งเท่านั้นเพราะฉะนั้นถ้าหมดจากนี้โปรหมดแล้วของหมดแล้วก็จะหมดเลย
สนใจทำไงดีล่ะ
สนใจนะคะติดต่อได้ที่ตัวแทนทั่วประเทศนะคะหรือว่าจะเข้าไปที่ ไอ จี แอท ไฮลาบลู Official นะคะหรือว่าจะสั่งซื้อเลยอันนี้ที่ ไลน์ เลย at info ak เก้าหนึ่ง
คนถามว่าไลน์ไลน์สะกดยังไงลูก
at sign I N F O A K เก้าหนึ่ง นะคะหรือว่าเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ หนึ่ง สอง เก้า ห้า เก้า สอง ค่ะ
สั่งเลยค่ะคุณขา
หรือว่าคุณผู้ชมโทรศัพท์ก็ได้ง่ายดีนะคะโทรปุ๊บเนี่ยตัวแทนจำหน่ายที่อยู่ใกล้คุณมากที่สุดเขาจะพุ่งมาหาคุณทันทีจ่ายเงินกันตรงนั้นก็ได้
ต้องขอชมนะว่าไฮลาบลูเนี่ยเขาแต่ละตัวของเขาเนี่ยนะทำมาแบบส่วนประกอบในนี้ของดีๆทั้งนั้นเลยแล้วก็อย่างคนผิวแพ้ง่ายไม่มีสารที่เป็นอันตรายเลยอันนี้ดีมากๆเลยอ่ะคือใช้ไปด้วยความสบายใจ
เราอยากให้ลูกค้าแค่ลูกค้าบอกว่าพอใจในสินค้าเราอ่ะเรา happy เราถือว่า success แล้วนะ
ย้ำโปรเอาแบบแน่นๆใหญ่ๆดังๆอีกทีเลยลูก
คุณผู้ชมค่ะโปรนี้หนึ่งปีมีแค่ครั้งเดียวนะคะซื้อครีมไฮราบูสามกระปุกแถมฟรีครีมอีกหนึ่งกระปุกนะคะหรือว่าจะเลือกโฟมล้างหน้าหรือครีมกันแดดก็ได้อีกสามแถมสองไปเลยค่ะหรือถ้าชอบน้ำตบนะคะซื้อครีมสามกระปุกน้ำตบหนึ่งขวดค่ะแล้วก็แถมเป็นโฟมล้างหน้าหรือครีมกันแดดเลือกไปอีกสามแถมสองเหมือนกันในราคาเพียงแค่ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ บาทเท่านั้นค่ะ
รีบโทรเลยนะคะรีบโทรเลยนะคะเพราะมันจะหมดเร็วมากเลยนะคะศูนย์ หก หนึ่ง
สี่ หนึ่ง สอง เก้า ห้า เก้า สอง
นะไลน์นะคะ แอดนะคะ info ak เก้าหนึ่ง
ค่ะ
มีอะไรจะฝากทิ้งท้ายไหมจ๊ะลูกจ๋า
ก็ขอฝากช่อง YouTube หน่อยนะคะ
ชื่อช่องว่าอะไรลูก
ต้นหอมชดีอินดี้ค่ะ
มีอะไรบ้าง
ด้วย
มีอะไรบ้าง
ตอหอ for you ก็จะเป็นรายการเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์ของหอมนะคะส่วนโตกับตุ๊ดก็จะเป็นรัศมีแขแล้วก็น้องปกป้อง
ไปกดติดตาม
ค่ะฝากกดติดตามหน่อยนะคะ
วันนี้ขอบคุณต้นหอมค่ะ
ขอบคุณค่ะ คำคมของเราวันนี้นะคะอยากรวยก็ไปหาไอ้ไข่ถ้าอยากมีตังค์ใช้ก็ดูผู้หญิงทำมาหากินสิจ๊ะ
เอาวันนี้หมดเวลาแล้วคุณผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ผู้หญิงทำมาหากิน ผู้หญิงทำมาหากินทำมาหากินทำมาหากินผู้หญิงทำมาหากิน
คุณจะได้รู้เรื่องของพวกเราก่อนใครถ้ากดติดตามตรงนี้ค่ะ